ถือเลขถือเบอร์มวนกันยินเด้
อืม
เนี่ย
หันหน้าใส่กันก็ได้
บ่ถือบ่ถือจักเทื่อหลายแห่งเสาแห่งสอยเด้เนาะ
ผู้หนึ่งก็กล้าจกผู้นี้ก็กล้าจกออกเด้
บ่มีแนวสิมาจกเด้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยบ่ดี
อืม
จกก็มีแต่กระเป๋าปวนโซ่เด้อ
อันมีแนวจกเนี่ยก็โอ้ย มันซื้อมันบานเถอะเด้ปู่เอ้ย
เนี่ยห่วย
บักทองลีเอ้ย
อืม
มึงออกไป เจ้าความกูบอกมึงจุดธูปเจ็ดดอก
อืม
มึงไปจุดอยู่ต้นโพให้ปู่ให้ย่าเด้อ
อืม
ตอนออกไป
โอ้ตอนออกไป
ตอนออกไป
ตอนออกไป
อืม ตอนออกไปจุดธูป
มึงบอกเด้อ
อืม
ปู่เงินย่าทองเพิ่นอยู่หั่นล่ะ
เอออยู่ต้นโพนั่นละเงินอย่าท้อง
อืม โอ้ยพวกพี่
เออเออเออนี่มันโพมัน
อืมจุดเทียนเนี่ยบอกไว้นำ
เงินยาทองมันอยู่หัน
อืม
ปู นี่ต้นโพ
มึงจุดธูปแล้วมึงก็ไปไหว้สังกัจจายกูเด้อ
โอ้
อืมสังกระจายโอ้โอ้
มึงก็เข้าไปกราบกูเนี่ยรูปกูตั้งชื่อเลยอยู่พุ่นเอาไปตั้งไว้ในโพดเว้ย
อืม อืม
รูปอยู่หลังข้างหลังสิให้จังได
มึงพยายามให้ ย้ายกูออกมาเนี่ยเขาได้กราบกูเนี่ยเอามาไว้เลาะสังกัจจายเนี่ย
อืม อืม
อืมเอารูปปูอยู่เทิง
มันอยู่หลังหมดติ
สิอยู่หันหลายอยู่พระสังฆจายแล้วเพราะว่ามันใส่กุญแจดิ
ติเออแม่น
เออยามมือรุ่นจังสิเอาออกได้
สมัยพากันไปเฮ็ดอยู่หั่นเพิ่นก็ใส่กุญแจไปเลย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นใส่กุญแจทางหน้าแต่ว่าคันเพิ่นบ่ใส่ก็เอาออกมาได้อยู่เดี๋ยวนี้
คันสังกระจายก็บอกใหญ่พุ่นโลด
อืม
รักเหลียวบ่ทันเห็น
โอ้ยเฮ็ดได้สู่เฮียนตัวเพิ่นเฮ็ดให้
เออ
เออรูปปู่เงิน
รูปเจ้าอาวาสเฮ็ดให้กูแหมมันตั้งอยู่ในโพ้
โอ
ด
ครับครับอืมเห็นอยู่
มันบ่มีผู้ใดมากราบกูเลย
อืม อืม
เอาออกมาเด้อมึงเอาออกมา
เอออยากเฮ็ดให้ลูกหลานเฮ็ดจังได
ครับผมเดี๋ยว
เฮ็ดผู้สร้าง
ก็บอกจังซี่ล่ะ
ออกมาให้ดอก
กูเด้นี่
ปู่
อืม
คันรู้จักจังซี่แล้ว
อันบอกแล้วลูกหลานก็สิได้เอาออกมาให้นั่นล่ะ
อืมแต่กี้บ่รู้จักบ่
อันนี้บ่ฮู้จักเนาะ
อืม
รู้จัก
มึงอย่าลืมเด้อ
อืม
ให้พากันเอามะลิเก้าพวงมาให้ปู่กับย่าแน่
มะลิก็พวง
ตั้งแต่กูไปก็บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดมาทำกูก็เฮ็ดมาตลอด
อืม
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 มะลิก็พวง
แม่นอยู่ต้นมะลิมะลิ
ดอกมะลินำตลาดพู้นแหล้ว
เออ
ไม่รู้ของพ่อ
ตลาดกับเสืออ่อนตัว
อืม
มันอึดนะครับไว้มะลิ
อืม
ไปสี่แยก
อืม
<laughs> เออจังหาจังหา
เอาปูม่วนม่วนปู
อืม
อืม
ม่วน
โอ้ให้มาให้กู
อืม
โอ้เออนั่นล่ะปู
คือพวกสูเขียนชื่อใส่ไป
เขียนแล้ว
อืม
เขียนชื่อใส่เด้อสู
อืม
กูบ่จักชื่อสูเด้อกูเขียนใส่ในนี้
เขียนแล้วปู
เอาเทียนมาให้กูแล้ว
เขียนหมดทุกคนหรอก
พอแล้ว
ปูเขียนจักดอก
เอามาเขียนแหม เอามาเขียน
เดี๋ยว ท่านเขียนเลย
เอาเทียนมาให้กูสี่ดอก
เออบ่ทันเขียนเอามา
โอ้ยปากกา
ดอก ไปหามาได้
เออ
เทียนหน่อย
เอา
เขาคือบ่มีเทียนหน่อยเนาะ นี่หาทางนั้นนี่วะเดี๋ยวเด้อปูเด้อใจเย็นๆรอจักหน่อย
มาเขียน อืมเอาปากกามา
มันคือเขา
ลืมเสียเออ
แม่
บ่มีคนเทียนหน่อยบ่มี
ไม่ได้ประกาศ
ไม่ประกาศแล้ว
ตรวจก้อนนี่เขียนไทยอยู่มื้อนี้
เขียนชื่อเขียนเสียง
เทียนหน่อยบ่ได้
เอาเทียนลูกขันกูนี่เด้สีดอกออกมา
เทียน
ขันแปดกู
นะเทียนมันอยู่คันหนึ่งเออ มันมีเทียนหน่อยดอกหนึงอยู่หั่น
มาเขียนไว้ต้นเขียนไว้ต้น
เทียนนี่
นี่เทียนหน่อยดอกนั่นเห็นบ่เนี่ยนี่มันมีดอกหนึงเทียนหน่อย
ใช้20 ล้านไปกัน
ได้หลายคนอยู่
เขียนหน่อยๆก็ได้ดอกเขียนแต่ชื่อแล้วก็ขีดใส่กัน
เขียนชื่อนามสกุล
ปูรอรอรอเด้อปูเด้อเดี๋ยว จุดจุดอยู่จุดอยู่มีอม เอาเนี่ยของใหญ่นี่ละปูมันนี่สิได้ตังค์คัก โอ้ เอาจุดเนี่ยเอามาเนี่ยพ่อ
ร่วมเลยร่วมไปร่วมไป
เดี๋ยวปูเด้อเดี๋ยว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 
เขียนรถเขียนรถ
เจ้าเขียน
เดี๋ยวปูปูอย่าไปว่าติดอยู่
เขียนซื้อไป
อ่ะที่เราพูดที่เรา
โอ้ยเพิ่นเป่าเทียนนี่บ่ได้ห่วง เราเลี้ยง
เดี๋ยวปูปูรอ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 
พันติดดอกหนึ่ง
ติดกันแล้ว
มาเลยนั่นไพ่บัน
โอ้ได้สมบัติแล้วบัดนี้ปูเอาให้พักแล้ว
เอาเดี๋ยว เงินมาเนี่ย เงินเงินสร้างวงเวที
โอ้ย
ปูเอาน้ำหมากออกไป
เงินมาบูชาให้คนมันไม่เอา
เอามา
มีสร้าง
เข้ามาแงเข้าปากคุณละ
บ่มีอีกที่เพิ่นนั่น
ใช่เอา
ที่เอาไปใส่นั่น
ใส่ใส่เนี่ยเดี๋ยวใส่
กัน
บ่
เรื่องพอได้
ของเอาเดินเด้อปูเอ้ย
เอาแต่เขียนไหม เขียนชื่อกัน
ท่านว่าท่าน
อันนี้
กูเขาจักซื้อ
ก็ได้หรอได้ล้านบอกเล่าเนี่ย
หลาน หนูนะ
ให้20 ล้าน
หนูหน้าหนูหน้า
เอออันนี้ล้านนะ
เออกูคนเคยมาลูกกูคน คนละมาแต่สั่งคมมางามหมดแล้วลูกหลานอยู่เนี่ย
มาอยู่บ้านนี่
จักอยู่ดอก
เออ
เก็บมาเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานอยู่วัด
ใส่วัดใส่ว่าอยู่ตลอด
งานวัดกันบ้านอยู่ โมทนาท่าน
มาแต่พวก2-3คนนี่มาเพิ่นว่า บ่มีแนวสิบ่แล้วเด้
ว้ายแล้ว
แล้วมาลงมือเฮ็ดน่ะ
ปลาขยายให้แล้ว
เฮ็ดให้แล้วล่ะมาตาปูจะได้หยังก็บอก
ปลากระยายลงหนองแล้วซุ่มหนองน้อย
บาดุกใหญ่เพิ่นบ่
เพิ่นยังเทียบกระถางต้นเกษตรออกจากของน้ำของในให้แล้วมื้อนี้
เอาปูปู เอาออกไม่ส่ง
ไหมา
ว่างไว้ให้
ว่างไว้ให้
พวกให้มันทับชื่อพวกสู
โอ้ให้มันทับชื่อ เป็นยังคือบ่เอา
อยากออกอย่างนี้มันบ่เห็นมันบัง
พญานาคเขาก็ให้มาแล้วพุทธกับที่เขียนโตเก่ากับพญานาคให้มานั่นแหละ
เอาละปูให้ลูกหลานมันใจ แจ้งแจ้งเด้อแจ้งแจ้ง
อันนี้บนอันล่างที่เขียนอยู่แล้ว
มันบ่เห็นเป็นที่เลย
เอาละใกล้ๆกัน
เอาใกล้ๆกันก็ได้ปูจะเป็นปูตลาดคักเนาะ
มันจะเป็นบนและล่าง
จ้า
กุ้งเน่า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 
เอาปูแจ้งแจ้งเด้อกุ้งเน่าลูกหลานก็บ่ฉลาดเด้ เออ
แย่งคักบ่บัดนี้
เอาบาดนี้ลูกหลานหูจักแล้วบาดนี้
งามบ่นี่งาม
งามคักกว่าสุเทียเลย เอาไป คิว
ไม่รู้กุ้งน่องเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาคุณสิไปแล้วพญานาคมันสิเข้ามาเด้อบัดนี้
โอ้พญานาคไม่
จ้า
สาธุ
เด้อพญานาคมา
พญานาคมา
เพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
ยังสี่เนี่ย
บอกสูเด้อเตรียมไว้เด้อ ให้ไปล่ำให้เขาพุ่นแล้ว
ล่ำใส่ละปู
นครเวียงจันทน์พุ่นแล้ว
เช่นไหนลูกหลานจังสิไปถึง
สูก็ให้หมอลำตัวให้ล่างเขาจัดหมอลำมาลำให้ตัว
โอ้
ไปมาแล้วเด้
เออว่าจังซั่นแม่ลูกหลานจังฉลาดตัวคันปู่บ่บอกลูกหลานสามารถสิฮู้จัก
เดี๋ยวก็สิว่าอันเดี๋ยวก็สิว่าเต็มเดี๋ยวก็ซื้อบ่ได้ สิว่าว่ากูบ่ได้ที่บาท
โอ้ยเอาจังซี่ละปู
ตัวนี้ซื้ออะไรอยู่ดอกปูตัวนี้ออก
ตัวนี้บ่เต็ม บ่มีบ่เอิดหมองซื้อ
โอ้ย
พญานาคเด้อ
เลือกคันนั่งอีหลีก็สิได้ให้ ไปล่ำให้อีหลีละปูเอ้ย
ไอ้ตัว
ขอให้ได้
เออ
ขอได้ให้ได้
ให้ตาให้มัน
ขอให้ได้ก็สิรับให้เบิ่ง
เลือก
บ่ได้ไปลำบ่ได้ดิ
ตรง
ก็บ่ได้ก็ฟ้อนได้ดิ
ไว้
ยกมือบ่ขึ้น
กันได้มาเฮ็ดได้ก็งาม
ได้รับแล้วไปรับไป
ได้อยู่เนาะ
กล้ารับ
ได้ฟันบ่เป็นฟัน
ขนาดคืออะไรก็รับไม่ไปรับ ใจ
เอาไหมตู้ เอายังเหรอ
บ่แม่นเลข
บ่เป็นอันนี้ติปู
อันนี้เอาให้ครับ
ปูอันไหนปู
ผิดบ่
เอาอันไหน
ผิดติ
เอานี่ปูก็บ่บอกลูกหลานเนาะ
ต้นจีให้อยู่นี่
เอาคันดอกไม้ให้เพิ่นด้วย
เออ ดอกไม้กัน ปูบ่รู้เรื่อง
มันเสียกใส่ต้น
อืม
อุดไว้
เหยียบอยู่เลย
เหยียบให้อยู่เลยอย่าให้หนีจากตัวนี้เด้อ
เอาแม่ เอาหินติปู
ทับเลย
ทับไว้เลย
เคยไปกองสลากเป็นต้น
ไว้ดูว่าแบบ
เอาประขันกู
ไปแม่ตู้เอาพระขันแม่ อู้ยยังไงพุ่นน่ะ เห็นปะ
ขันหน่อยขันใหญ่
อันเก่านั่นล่ะเอาน้อยๆนั่นล่ะอันที่เอามาจากภูเขากล้วยน่ะที่เขาเบิ่งน่ะนะเออนั่นล่ะ
คันให้เพิ่นเขียน
มันคงครับแต่นอกเสียงหินเนี่ย
เอาแม่ตู้
เออโมโน
สาธุ
ขอเรื่องฝันด้วย
บอกคักบอกแม่แล้วก็ไปทันละ
บอกแล้วก็ไปทันละ
เออ ปวดท้ายดอก
เจ้า อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าปาก
ครับพ่อพี่น้องนะครับเด้อนี่ก็วิธีเฮาก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องนะครับวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เอา บอกเพิ่นแหน่ตัวใดล่ะนี่ที่เฮาเบิ่งอ่ะ
ตัวใดล่ะ
บอกเพิ่นบอกเพิ่น769บ่กับอีกจังล่ะ19
แล้วก็ตีเบิ้งห้างคนตัวเก่าอาจเป็น4ก็ได้เท่านั้น
ตัวเก่าอาจจะเป็น4เฮาหยัง
ตัววงกลมตัว
วงกลมนี่อาจจะเป็น49บ่
0 0
คือจังได
อาจเป็น19
64
09
1909เด้อพ่อพี่น้อง1909เด้อเอา วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องจังไดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเพิ่นน่ะให้เอาแล้ว เอาไปเสี่ยงเบิ่งได้เด้อเอาไปวิเคราะห์เบิ่งซอยกันถ้าจังไดก็โทรมาบอกได้เด้อ เอาให้เป็นบุญเป็นกุศล
เดียวกัน
เออ
อยากเบิ่งอยู่หรอว่า
เอานั่นล่ะเบิ่ง ครับเอา โชคดี
เบิ่งดู
ครับพ่อพี่น้องนะครับเด้ออันนี้อาจารย์แปลไว้ให้ พ่อพี่น้องอันนี้คือหวยบวงสรวงตัวใหญ่ๆเป็นลายมือเพิ่นเด้อพ่อพี่น้อง เป็นลายมือเพิ่นนะครับ ตัวเลข0นี่ก็อย่าลืมซื้อ09นำเด้อพ่อพี่น้องอย่าลืมซื้อ09นะครับ09หรือ1 1909พ่อพี่น้องก็จังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อลองวิเคราะห์พิจารณาย่านเบิ่งเอาจังใดก็คลิปนี้อาจารย์ก็ไว้แค่นี้เด้อโชคดีรวยๆนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านเด้อพ่อพี่น้องอันความเจ็บจะได้อันความไข้อย่ามี ขอให้มีโชคมีชัยงวดวันที่1งวดวันที่1เด้อ กุมภาพันธ์2567พ่อพี่น้อง ขอให้โชคดีร่ำรวยเอาปู เด้อขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อนี่คือปูเพิ่น นี่แหละครับเพิ่นลอยอยู่ทางเดินจงกรมอาจารย์เอาปูเอ้ยให้เป็นบุญเด้อให้ลูกให้หลานเด้อสุขุสุคนขอให้โชคดีร่ำรวยสาธุโชคดีรวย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 